โค้ชเตี้ยระดับตำนาน
สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานนะครับ วันนี้โค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League นะครับก่อนที่จะไปชมการวิเคราะห์นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นการวิเคราะห์ฟุตบอล AFC Champions League นะครับของ กลุ่ม H นัดที่ 5 ครับเป็นการพบกันระหว่างทีมสิงห์เชียงรายนะครับพบกับทีมดังจากแดนเกาหลีใต้ครับทีมจุนบุกฮุนไดมอเตอร์ทีมดังนะครับถือว่าคู่นี้นะครับเป็นนัดที่ 5 ของทั้ง 2 ทีมนะครับคู่นี้ครับจะทำการเตะในเวลา 23 นาฬิกาครับหรือ 5 ทุ่มของบ้านเรานะครับ คู่นี้ครับจะทำการถ่ายทอดสดณช่อง True Sport HD 3 นะครับโอ้โหถือว่าเป็นเกมที่มันพอสมควรของทั้ง 2 ทีมนะครับทีมดังจากประเทศไทยแล้วก็ ทีมแกร่งจากเกาหลีใต้ครับซึ่งชุนบุกฮุนไดนะครับแข่งไปแล้วครับ 4 นัดนะครับมีอยู่ 10 แต้มนะครับส่วนสิงห์เชียงรายนะครับก็ถือว่าอาการ โคม่าพอสมควรครับอยู่ที่อันดับที่ 3 นะครับ แข่ง 4 นัดครับมีอยู่ 5 คะแนนนะครับเพราะว่าสิงห์เชียงรายก็ต้องเอาชนะให้ได้นะครับเพราะว่าถ้าสิงห์เชียงรายไม่ชนะก็จะทำให้ทีมของตัวเองครับหมดโอกาสในการเข้ารอบนะครับส่วนจุนบุกฮุนไดมอเตอร์ ต้องการเอาชนะเหมือนกันครับเพื่อจะการันตีเข้าเป็นอันดับที่ 1 ของกลุ่มนะครับ ซึ่งสภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับเดี๋ยวผมมาลองดูที่ทีม สิงห์เชียงรายหรือทีมกวางซงมหาภัยนะครับของ บิ๊กฮันมิติติยภัยรัตน์นะครับ ทีมสิงห์เชียงรายถือว่าการออกสตาร์ท ACL เนี่ยแมตช์แรกครับเคยเจอกันแล้วนะครับสิงห์เชียงรายแพ้ให้กับชุนบุกไป1-2นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับสิงห์เชียงรายนะครับสภาพความพร้อมของทีม กุนซือเอเมอร์สันเปเรล่าดาซินวาเนี่ยโค้ชชาวแซมบ้าต้องการ ที่จะกำชับให้ลูกทีมครับเอาชัยชนะเป็นอย่างมากครับสภาพความพร้อมครับไม่มีผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่วนนักเตะคนอื่นๆอย่างพวก กัปตันทีมครับเจ้าเต้ครับพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลและเจ้าเฟยศิวกรเตียตระกูลกองหน้าอย่างบิโรซิมาลงสู่สนามแน่นอนครับถือว่าเชียงรายวันนี้ครับต้องทุบหม้อน้ำ ทุบหม้อข้าวหม้อแกงครับเพื่อเอาชัยชนะให้ได้นะครับ ส่วนทีมจุนบุกฮุนไดมอเตอร์นะครับทีมแชมป์จากเคลีครับถือว่าการที่เอาชนะสิงห์เชียงรายแล้วก็เจ้ากับกัมบะโอซาก้ามาได้ทำให้ ตอนนี้ครับทีมเบเนสขออภัยครับทีมจุนบุกมีอยู่ 10 แต้มนะครับเป็นอันดับที่ 1 ของกลุ่มนะครับ ถ้าเอาชนะเชียงรายจะทำให้ทีมจุนบุกการันตีในการเข้ารอบไปโดยปริยายนะครับ ส่วนสภาพความพร้อมของทีมจุนบุกฮุนไดมอเตอร์ครับตอนนี้ครับ จะไม่สามารถใช้งาน จุนวอนยองได้ครับคือเป็นกองหลังที่ติดโทษแบนเพียงรายเดียวแต่คนอื่นก็น่าจะทดแทนได้นะครับส่วนแข้งคนอื่นๆลงสู่สนามแน่นอนครับอย่างพวกดาวดังจากทีมชาติเกาหลีใต้คือฮานควอนยงครับแล้วก็ฮือซีกึนที่จะลงสู่สนามนะครับโอ้โหถือว่า เกาหลีใต้ ทีมจากเกาหลีใต้ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ เอาลองมาเช็คสภาพความพร้อมนักเตะที่คาดว่าจะลงสู่สนามของทั้ง2ทีมนะครับ ทีมสิงห์เชียงรายนะครับนำทีมโดยผู้รักษาประตูครับอภิรักษ์วรวงศ์นะครับ กองหลัง3คนคือชินภัทรเลียอนะครับบินเนอร์เอลิเก้สารวุฒิอินแป้นนะครับส่วน4กองหลังกองกลางที่จะลงสู่สนามนะครับคือวสันต์โฮมแสนครับโชจีฮุนกัปตันทีมครับพิทวัฒน์สุจิตธรรมกุลสนุการทินจอมนะครับเจ้าเฟยศิวกรเตียตระกูลครับฟิลิเป้เอโมริมนะครับแล้วก็ศูนย์หน้าจอมเก่าครับบิลโรซิมา ส่วนนักเตะของทีมจุนบุกฮุนไดมอเตอร์นะครับก็มาเต็มสูงเหมือนกันผู้รักษาประตูคืออีบุมยองนะครับ กองหลังคืออียองนะครับอองจองโฮนะครับคูจันยองนะครับซอยอีวอน ซอยบกยุงนะครับ5ควายอนนะครับคิมบกยุงนะครับ อีซุนกีนะครับ ทากาฮิคุนิมาโมโตะนะครับแล้วก็กุสตาโวกองหน้าทีมชาติบราซิลที่จะลงล่าตะข่ายให้กับทีมชุนบุกฮุนไดมอเตอร์นะครับ ก็ถือว่าการวิเคราะห์ครั้งนี้ครับก็ถือว่าตอนนี้ ทีมจากแดนกิมจีเนี่ยทีมชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ถือว่าแข็งแกร่งทุกขุมกำลังครับโดยเฉพาะกองหน้าอย่างเช่นกุสตาโวที่จะ คอยถล่มประตูนะครับ ถึงแม้ว่าเชียงรายจะมาปรับมากปรับเต็มครับแต่ก็ถือว่ากลุ่มนี้เชียงรายก็ถือว่าลำบากพอสมควรครับในการแข่งขัน เพราะว่าต้องเจอทีมแกร่งอย่างพวกกัมบะโอซาก้าแล้วก็ทีมจุนบุก เกมนี้นะครับโค้ชเตี้ยยังมองที่ว่าจุนบุกฮุนไดมอเตอร์น่าจะเก็บชัยชนะได้แล้วก็ คว้า3แต้ม เพื่อการันตีการเข้ารอบนะครับโค้ชเตี้ยฟันธงไปที่จุนบุกฮุนไดมอเตอร์นะครับ ในท้ายที่สุดครับช่องเรามี3ช่องทางได้รับชมคือ Facebook YouTube Blockdit นะครับ The Mustard Seed FC นะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้เยอะๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ